สวัสดีพี่น้อง รอบค่ำครับวันนี้เนาะตอนเช้าวิ่งลูกรัง ตอนบ่ายวิ่งดินครับพี่น้องนะ แต่เมื่อวานนี้ครับผมที่ว่าร้อยเที่ยวนะเรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วสมบูรณ์ดีครับหน้าดินครับผมใส่สวน นี่เดี๋ยวจะดับแล้วเนาะ ไปเถอะไปเถอะไป ไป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  โอเค เสร็จแล้วพี่น้องเพราะว่า ว่า แล้วพรุ่งนี้ก็มากันใหม่ครับผมนะพรุ่งนี้ผมก็ยุดตอนลงไปแล้วเดี๋ยวจะรอถ่ายงานครับเพราะว่า งานเรายังเหลืออยู่หลายอาชีพนะ เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ดีครับผม หน้าดินสวยเลยครับผม ตาแกเอาเป็นรอยเขียวเนี่ย ครับ เนาะ ไปถ่ายดูครับ ชมรอบๆเลยสวนแก่ยาวไปนู่น สวนแก่อย่างยาว ยาวเลย นะครับ ผมตั้งแต่นู่น ยาวเหยียดเลยครับ นะ ยาวเหยียดเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่รู้จะไปไหนครับผมเพราะว่าน่าจะผมสระนะ ตา เรียบร้อยดีครับผมแต่ตั้งแต่เมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานนี้ก็ได้หนึ่งเที่ยวครับน้องครับ ที่ถนนใหญ่ครับผม เก็บไว้โอ้อย่างงามเลยครับน้องสวย ที่อย่างสวยเลย นะ ที่ถนน ถนนสายนี้ก็ไปคอนบุรีครับพี่น้องนะ ผมจะผมจะเดินขึ้นไปถ่ายดูด้วย เนาะ นะ ถนนเส้นนี้ออกคอนบุรีนะครับคอนบุรี ออกคอนบุรีออกเถิงสางได้ครับผมพี่น้องนะ นี่ไปอันนี้ไปหัวนบไปโชคชัย ไปสุรินทร์ไปไหนไปได้ครับออกได้นะ ทางนี้ก็ไปคอนบุรีเสิงสางนะครับพี่น้อง ไปคอนบุรีเสิงสางไปโชคชัยได้ครับผมไป ไปหากันได้ครับพี่น้องหาเส้นนี้เนาะนี่ ตาแกก็มีที่ตรงนี้ตรงนี้เนาะนี่ครับพี่น้องนะ เป็นไงพี่น้องสวยงามไหมที่ตาแกเนาะโอ้ที่เยอะแยะเลยครับผมพี่น้องนะ ก็ครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะผมที่ติดตามรับชมนะครับนะ วันนี้ก็เจอเจอกันในคลิปที่สองนะครับผมช่วงเช้า ลงลูกรังนะครับนะ ช่วงบ่ายลงดินครับพี่น้องนะ ก็เสร็จพอดีครับเดี๋ยวจอดรอทีมงานแป๊บหนึ่งเนาะเพราะว่า รอถ่ายภาพทีมงานที่กำลังจะมาครับผมเหลืออยู่ สามสี่ คัน นะ ก็ ตรงนี้ต้องใส่หน้าดิน ตรงนี้ตาแกจะเอามาใส่สวนตรงที่ว่า แกปลูกข้าวโพดเนาะรอยแกปลูกข้าวโพดครับเนาะนะ ทีนี้ตรงนี้น้ำจะท่วมนะพี่น้องนะ ก็เลยเอามาใส่สวนตรงนี้น้องพี่น้องพอดีเลยนะ เดี๋ยวจอดรอทีมงานก่อนสักครู่ครับเดี๋ยวจะถ่ายเนาะตอนทีมงานมาถึงครับพี่น้องนะพี่น้องมาแล้วเสี่ยแจ็คเสี่ยแจ็ค อิโนเมกา ตามมาด้วยฟูโซ่สองสี่ศูนย์ครับพี่น้องนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว บอยเสี่ยแจ็คกินเพลงก่อน เสร็จแล้วพี่น้องแล้ว ที่น้ำก็เดี๋ยวรอทีมงานอีกคันหนึ่งนะ ไปเลยไปเลยไปเลย มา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  เสี่ยแจ็คเสี่ยแจ็ค ขอแจ้งหน่อย โอ้ ไปปุ๊บเลยฮ่าฮ่าฮ่า วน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  ไปไป โอ้ โอ้ ว้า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  ไปหลังตกไหม ฮะแจ็ค อ่าเซเว่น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  เสียเสียไหนเที่ยว
ยังไม่ได้นับเลย
ไม่รับเลยโอ้ ไม่รับเลยสิวะ เสียเสียมาเสีย เสียเสียเสีย เปิดเพลงไหมเปิดเพลงไหมได้กี่เที่ยวครับ เซเว่น ฮะ โอ้ยเซเว่นน้ำเมียมาดามานี่เลย เสียเสีย แล้วนี่เมียตามเลยครับ เสียเป็นสุดหล่อเออเสียดี ใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็น เหลืออีกคันหนึ่งไอ้เหลืออีกสองคันครับพี่น้องนะ อ๋อเดินน้ำก่อนเดินน้ำก่อน เดินน้ำมันเนี่ย อ่าเขาติดวงก่อน เดินน้ำอ่ะ หักซ้ายมาหักขวาขวาขวา เออ ขวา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  บ่อยขวาบ่อยขวาโอ้ย ไปหลังไป ทางตะแก่ครับไม่โคนะพี่น้องนะ เซเว่นเราเลย ไปไปไป เรียกเรียก เรียกเรียก พี่น้อย มามา อ้าวเสียแจ็คไปไหน มา สองสี่ศูนย์ครับพี่น้อง สองสี่สองสี่สองสี่ โอ้ มาดูเครื่องพี่น้อง มาเครื่องอย่างใหญ่เลย มา อยากครับมันไหม นิ่มๆไหม นิ่มเนี่ยโอ้ คนขับก็หล่อเนาะ ฮ่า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  คนหล่อแล้วเมียตามเนาะ ถ้าคนไม่หล่อเมียไม่ตามหรอก อ๋อ ครับผมกราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ชาว YouTube นะครับวันนี้ อยู่กับทีมงานป๋าเบิ้มครับผมนะ มาต้องคำเลยพี่น้องนะงานตรงนี้ลอยเที่ยวครับพี่น้องนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้วิ่งต่อครับเสด็จเสด็จมาเลย เสด็จมาเลยเสด็จ มามาต้องคำเลยครับผมวิ่งวิ่งวิ่งคำเลยว่าวันนี้นะ เสด็จมานี่เลยเสด็จมานี่เลย เสด็จมานี่เลย ครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรีวิวไฟหน่อยครับเสด็จหักซ้ายไปหักซ้าย หักซ้ายหักซ้าย ใส่ไปเลยใส่ไปเลย ใส่ไปเลยใส่ไปเลย ใส่ไปใส่ไปใส่ไปอีกใส่ไปอีก ชนกองเลยชนกองเลยไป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  ไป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 โอเคพอ โอ้ เดี๋ยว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  เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครับครับขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึงครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะผม ครับ เดี๋ยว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 ไปถ่ายข้างในก่อนนะ พี่น้อง เดี๋ยว เสีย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 เปิดไฟหน่อยนะครับขออนุญาตถ่ายรีวิวหน่อยเร็วๆเปิดไฟหน่อยเร็วครับ เสียเสียเสีย ครับครับครับ ตรงนี้ร้อยเที่ยวครับพี่น้องนะ งานร้อยเที่ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ต่อกันเลยนะครับผมวันนี้ไม่แล้วหรอกนะ งานตรงนี้ร้อยเที่ยวนะครับพี่น้องนะป๋าเบิ้มก็นั่งอยู่นี่ครับผมพี่น้องนะก็พอดีนำลูกน้องมาจนค่ำเลยนะครับ เสียเสียเสีย เสียเสียเดินนำมาเลย เราก็จะถามป๋าเบิ้มก่อน ป๋าครับ
ครับ
งานกี่เที่ยวครับผม
ร้อยครับ
ร้อยเที่ยวนะครับโอ้ครับพรุ่งนี้วิ่งต่อนะครับป๋าเนาะ
ต่อต่อ
ต่อพรุ่งนี้นะครับผมนะเสียเล็กเสียเล็กเสีย เสียเสียเสียอะไรเหรอ
ครับครับ
เสีย
ครับวันนี้
เสียเล็กก็ วันนี้เสียเล็กขับรถไถเนาะ ครับนะ
เขาไล่ออกครับเขาพวกเราไม่ได้
เขาไล่ออกเขาไล่ออก ลูกพี่ได้ได้กี่เที่ยวครับลูกพี่เสีย ได้กินได้กี่เที่ยวมาเนี่ย ยังไม่ได้เลย โอ้ วันนี้ทีมงานเราก็มาจอดชุมนุมกันก่อนพี่น้องนะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับผมเพราะว่าวันนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ ป๋าเบิ้มแกก็ไปธุระพอดีดานะ ร้อยกว่าเที่ยวครับพี่น้องนะ วันนี้ก็คงไม่แล้วพรุ่งนี้ต่อนะพี่น้องนะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตรีวิวรีวิวสักสักหน่อยนะครับพี่น้องนะ แจ็คไปเปิดไฟดิแจ็ค
ไปไหน
เปิดไฟหนาดิเปิดได้ไหมเปิดยัง เสีย เสียเปิดเปิดไฟนี่เหรอเสียเสียเปิดไฟนี่ เปิดเปิดไฟนี่ไปไฟดีน่ะไฟดีน่ะ เสียเสีย เสียเดฟเสียเดฟเสียเดฟจะปวดหน่อยดิ
จ่าจ่าให้ไหนจักลังนะ
โอ้ ฮะ ไหนใครรั่ว โอ้ยแจ็คกว่าเลย ถ่ายยูทูบอย่าถ่ายยูทูบไม่รั่วนะพี่น้องนะ เสียเบนเสียเบน เสียเบนนี่หน่อยดิ เสียเสียเสีย ครับขออนุญาตรีวิวครับพี่น้องนะ พอดี อยู่กับทีมงานป๋าเบิ้มนะครับทีมงานพอผสมทรัพย์ของเรานะพี่น้องนะวันนี้วิ่งกี่คันเนาะ วันนี้วิ่งเสียแจ็คเสียแจ็ควันนี้วิ่งกี่คันครับ หกหกคันครับเนาะอ๋อวันนี้วันนี้วิ่งหกคันครับนะแต่แต่พื้นที่ตรงนี้
หกหกไม่คือ
เนี่ย หาคันนี้ครับ อ๋อ
หนึ่งส่วนเกิน
ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้วิ่งต่อครับพี่น้องนะ โอ้มีตัวหล่อๆเลยพี่น้องนะทีมงานพอผสมทรัพย์เราเนี่ยมีตัวหล่อๆเลยครับพี่น้องนะรถหล่อ นะรถหล่อแห่งเมืองโคราชนะครับผมพี่น้องนะ พี่น้องท่านใดสนใจ สนใจหน้าดินหรือว่าดินลูกรังครับพี่น้องนะติดต่อเสียเดฟปาเบิ้มหรือว่าผมก็ได้นะเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปครับพี่น้องนะ เดี๋ยวเดี๋ยว มีดินมีลูกรังนะครับผมพี่น้องสั่งได้เลยนะครับหน้าดินนะครับใส่สวน ตอนนี้ฝนก็เริ่มจะตกแล้วก็ บ้านไหนที่ว่าแฉะๆก็สั่งได้ครับผมลูกรังนะมีเยอะแยะครับพี่น้องนะ สนใจก็ทักมาได้ครับพี่น้องนะเดี๋ยวจะใส่เบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปครับพี่น้องนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตรีวิวสักหน่อยครับพี่น้องนะ ขออนุญาตรีวิวรีวิวภาพสวยๆครับ ไฟแสงสีครับผมพี่น้องนะ ไฟแสงสีสวยๆเลยทั้งนะ ทีมงานเรานะครับผม นะ แต่ว่าผมก็ไม่มีเวลานะครับผมที่จะมานั่งถ่ายให้พี่น้องแต่ดูแต่ละคันนะครับเพราะว่าผมขับรถนานเนาะนะ โอ้น้องผมอยู่ข้างหลังครับนะ
ต้นไม้เนาะ มันมีแต่ป่า
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันครับเจอกันใหม่เนาะคลิปนี้ก็ขอโอเคครับผมสวัสดีนะครับ